สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับหรือว่าร้านรถไถมือสองลำปางนะครับ วันนี้ รถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ ยังบ่ทันขายยังบ่ทันลงคลิปรีวิวนะครับ ลูกค้า FC จากเสริมงามเพิ่นก็ มาดูแล้วว่าโอ้ถูกใจกันนี่มากเลยครับก็เลย ติดมัดจำไปแล้วนะครับผม สำหรับลูกค้าFC เสริมงามนะครับ คันนี้คูโบต้า L4018 SP นะครับคันนี้เป็นรถพื้นฐานรถไหลแท้นะครับคันนี้เป็นรถปี 63 นะครับ ชั่วโมงใช้งาน 1,300 ชั่วโมงนะครับคันนี้เป็นรถเครื่องยนต์ 3 สูบนะครับ 1,800 ซีซี ครับ รถนารถไหลนะครับแท้ๆก็ยางบ่ค่อยงามนะครับผมจัดองค์ทรงเครื่องเปลี่ยนยางใหม่ให้4เส้นนะครับให้พ่อยางก็เกือบ 20,000 แล้วครับ <laughs> เนาะอ่ะ ใบดันนายังเต็มอยู่ครับสีสันเดิมนะครับถลอกตามการใช้งานนะครับลูกมงลูกหมาก มีหลวมเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนใหม่ให้หมดนะครับ แล้วก็ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดนะครับสีสันห้องโดยสารก็เดิมอยู่นะครับ ล้อหลังก็บ่แตกบ่ร้าวเนาะครับเนาะ ครับนี่ ส่วนชุดท้ายนะครับก็เป็นสีเดิมนะครับแล้วก็ยังไม่เคยแกะไม่เคยถอดเตื้อนะครับพวกชุดหูลากนะครับแขนปั๊บต่างๆนะครับเดิมติดรถมาเลยนะครับเดิมโรงงานมานะครับล้อหลังกระทะกับมีแตกร้าวอย่างสีเดิมโรงงานนะครับ นะครับ แป๊บเปิบสีเดิมหมดนะครับทรงเดิมมีผิดรูปเสียรูปนะครับมากเครื่องครบนะครับ ตรงนี้มีซีลเพาตั้งรั่วซึมนิดหน่อยเดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้นะครับ คันนี้ก็ทรงรถไหลแท้ๆครับผม ครับ รถทำงานไร่มานะครับก็จะความแห้งความสดก็จะ ดีนะครับ นี่เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายอยู่นะครับ ก็ ผมเช็คให้หมดนะครับเครื่องยนต์ มันเครื่องกรองอย่างนี้ผมจัดการเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ ก็นี่โอ้ใครเห็นนะครับใครขับรถผ่านก็จอดดูนะครับเพราะ รถไหลนี่ มันตึงทรงอ่ะดีนะครับทรงงามนะครับพร้อมใช้งานนะครับนี่ ครับ ระบบไฮดรอลิกต่างๆเนี่ยก็คือเร็วลงเร็วนะครับเครื่องที่สตาร์ทติดง่ายนะครับระบบ เครื่องยนต์นะครับมีควันไหลมีไออย่างเงี้ยนะครับน้ำบาดันนะครับระบบน้ำก็โอเคนะครับผมเช็คหมดละนะครับเดินหน้าถอยหลังเกียร์มีรุดนะครับ ก็มีหอนอย่างนะครับเดินหน้าถอยหลังเช็คคือหมดละ ครับผมใครซ่อหาอยู่นะครับ รถเครื่อง3สูบนะครับก็จะเอาไว้ลงนาหรือลงไร่ใช้งานส่วนตัวนะครับก็ลองดูนะครับ และในส่วนของพวงมาลัยก็ยังแน่นอยู่นะครับ การเลี้ยวการควบคุมอย่างต่างๆนะครับก็ คล่องตัวนะครับผมครับทางร้านเช็คพร้อมใช้งานหื้อนะครับก็นี่อีกคันหนึ่งนะครับที่แนะนำลูกค้าถ้าใครซ้อหาอยู่นะครับจะเป็น พวกตระกูล L40 กะนะครับ นี่ครับทางร้านมีให้เลือกอีกหลายคันนะครับเดี๋ยวผม ทยอยลงคลิปฮื้อเนาะครับเนาะส่วนกันนี่ ล่าสุดหยิบมาจันไปแล้วครับนะครับขอบคุณ FC ตั้งเสริมงามลำปางนะครับเป็นมหันนี่เป็นโดนใจเลยจะเอาคันนี้แหละ <laughs> ผมจะเช็คคือนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันจัดส่งของตังร้าน นะครับ นี่ครับก็ จัดส่งโดยรถสไลด์ออนครับนี่ลูก้าเปิดต้องการรถ พร้อมอุปกรณ์ทั้ง3ชิ้นครบหมดนะครับ ใครอยากได้แบบนี้นะครับโทรมานะครับสาขาลำปาง 0813662756 นะครับขอบคุณครับ